ทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคะคำว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร บทละครชีวิตเธอเขียนมันขึ้นมาด้วยตัวของเธอเอง ชีวิตของผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อผู้หญิงคนนี้ หลายๆคนที่อาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์หรือมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์จะรู้จักเธอในนามของเจ๊ปุ๊กซูริก ผู้หญิงคนนี้มีชีวิตไม่ธรรมดา เราได้มาตามติดชีวิตของเธอนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าชีวิตของเธอเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ยังไงยังไม่มาเดี๋ยวไปส่งของไม่ได้อยู่ในสายแล้วนะเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาสวัสดีเจ้กันก่อนดีกว่า เพราะมาถึงนามาสายนะคะ วันนี้นาก็เลยจะมีของขวัญมาให้เจ้ด้วยนะคะ เจ้สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะคิดถึงกันนะกัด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 มาสายมาสาย
นามีของขวัญมาให้ นี่
ว้า
กระเป๋านี่
วโอเค
คือแบบเจ้มีอีแดงใช่ไหมก็เลยอยากมีให้มีอีเหลืองด้วยก็ได้คู่กันเนาะ
ได้กับ สีเหลืองโอเค ขอบคุณมากมากเลยนะคะมาให้
เหนื่อย
ต้อนรับปีใหม่ได้แต่ตอนนี้ใช้สีแดงไปก่อนนะคะเพราะว่า
คือให้เป็นให้เป็นของขวัญไปเลยเพราะว่าวันนี้มาสายด้วย
มันเออ
แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้เจ้นะ
โอ้ขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณค่ะเฮงเฮงเฮงเราจะต้องเฮงด้วยกัน
เฮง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 ค่ะ ตอนนี้ก็คือเจ๊ปุ๊กนะคะ ที่เราสัญญากันว่าเราจะมาตามติดชีวิตเจ๊ปุ๊กกันวันนี้เราก็จะมา
เปิดหน้ากากนิดนึง
ตามติด
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊ปุ๊กนะคะ
<laughs> เจ๊ปุ๊กซูริกนะคิดว่าถ้าเอ่ยชื่อผู้หญิงคนนี้ใครหลาย ๆ คนในสวิตเซอร์แลนด์นะคะคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์จะรู้จักเธอคนนี้นะคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่มั้ง
วันนี้วันนี้เราจะตามติดชีวิตเธอ เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันก็หลังจากที่เราส่งของเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้เราจะจะเจ๊บอกซิเจ๊พาไปไหนบ้าง
ใช่ ไปวันนี้เราจะไปที่โรงเรียนช้างน้อยก่อนนะคะเป็นโรงเรียนสอนภาษาไทยของของเด็กไทยเอ่อลูกครึ่งสวิตนะคะ
ถอดถอดถอดก่อนได้ถูกเบอร์
ลูกครึ่งเอ่อโรงเรียนช้างน้อยนะคะไปที่แรกก่อนก็จะเป็นโรงเรียนสอนภาษาไทยของลูกครึ่งไทยสวิตมีครูคนไทยสอนนะคะตรงนั้นเสร็จแล้วก็จะมีไปร้านนวดสองร้านนะคะแล้วก็ไปร้านอาหารอีกหนึ่งร้านแล้วก็ไปส่งคุณยายถึงบ้านอีกหนึ่งร้าน
นี่นี่ไปไหนคะ
นี่เราไปโรงเรียนก่อนไปส่งของก็จะกัน
ไปส่งของ ต้องวิ่งขึ้น
ต้องมีขึ้นรถค่ะขึ้นรถ
นี่คือคือขึ้นรถไฟกับอันนี้เหรอเจ๊
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอันนี้นี่มีเป้อีกอันหนึ่งนะคะ
แบบ ไม่ไม่
อันนี้
ไม่อยากเชื่อว่านี่คือชีวิตของมาดามเมียฝรั่งนะคะ
แต่ใบแต่ใบแต่ใบนี้ยังยังไม่เอานะคะใบนี้เดี๋ยวต้องให้น้องนาถือไว้ก่อนเพราะเรา
โอเคงั้นนาถือช่วยใบนี้เนาะโอเคงั้น
เราเข้าไปเก็บที่บ้านไม่ทันใช่เพราะเราเข้าไปบ้านไม่ทันแล้วเดี๋ยวรถเมล์จะมาแล้วนะคะ
โอเค โอเค
ก็คือชีวิตก็จะแบกอย่างเงี้ยค่ะวันเสาร์แต่โชคดีมากคือคนที่บ้านน่ะเขาโอเคเขารู้ว่าเราชอบขายของคือจะออกจากบ้านทุกครั้งทำอะไรคือถามคนที่บ้านตลอดอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเรานึกจะไปก็ไปอย่างไงไม่ใช่เพราะเราก็มีคนที่บ้านเหมือนกันนะคะคืออนุญาตเพราะเขารู้ว่าเจ๊เป็นคนที่ชอบขายของเราออกไปขายของทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบคือปีนี้จริงๆแล้วเป็นคนแบบ
อืม
แต่ละปีจะมีงานไทยทำงานไทยทุกปีแต่ปีนี้โควิดอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะแล้วเราเป็นคนที่ชอบขายของอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
นิดๆหน่อยๆก็เอาค่ะแล้วส่งความมอบความอร่อย จริงๆอะไม่ได้ตั้งใจจะขายคือสั่งอาหารมากิน แล้วเราก็แค่ลงเฟซใช่ไหมคะเอออันนี้มันอร่อยแต่คนเขาอยากกินนะคะอ่ะ
อือฮึอือฮึ
เราก็เลยคุยอ่ะเอาก็เอานะชิคช่วยกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาค่ะก็ส่งมอบกันเขตสุริใกล้ๆบ้านแล้วเป็นคนชอบไปนู่นไปนี่คือโชคดีสามีทำงานการรถไฟ <laughs> ก็คือได้ตั๋วรถไฟทั้งทั้งสวิตนะคะ
แค่
ก็คือนั่งไปได้ทุกที่ไม่งั้นคงจะไม่คุ้ม
อือฮึ
<laughs> ก็คือขอบคุณตำรวจที่บ้านด้วยนะคะ
โอเค
คุณผู้ชายที่บ้านที่อนุญาตทุกอย่าง แล้วก็สนับสนุนการเดินทางนู่นนี่นั่นก็คือได้เขาแหละนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกี่นาทีรถรถเมล์กี่นาที
ก็รถรถรถมารถมาสี่สิบห้ารถมาสี่สิบห้านะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
เราไปรอป้ายรถเมล์ค่ะ
พี่นี่เราไหวไหมไหวที่จะวิ่งตามเจ้ไหมโอเคค่ะตามมาค่ะ
ไว้ไว้ ไว้ไว้
ตามมาตามมา รถเมล์มาแล้วค่ะรถเมล์มาแล้วรถไปเลยค่ะ
เอาน้ำขึ้นไปก่อนเลยขึ้นเป็นไหม กระดกขึ้นไปเออโอเค ยืนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็ลงเนาะ
เราลงสถานีไหนคะ
เสียดายวันนี้วันนี้ไม่ได้มีรถไอ้นี่รถซันตาคลอส
เราลงสถานี สถานีไหน
โรงพักบ้านหกไอ้โรงพยาบาลหกค่ะ บ้านหกบ้านหกเสียดายวันนี้ไม่ได้มีรถไอ้นี่รถซันตาคลอส
อ๋อเหรอ
เขาจะเปลี่ยนสายเขาจะเปลี่ยน ธรรมดาจะมีรถซันตาคลอสคริสต์มาสจะสวยมาก
แค่นี้ก็หอมแล้วนะ
นี่ไงหนูกำลังจะไปนะคะหนูถึงสิบโมงสิบโมงก่อนจะไปก่อนไปละจะจะไปเดี๋ยวนี้จะ นี่ก็ตื่นตามหนูอยู่ติ้งติ้งอาบน้ำ
จะลงกันแล้วนะคะ
อาบน้ำก่อนค่ะ รถเรามา เราก็ดูตรงนี้ค่ะ อันนี้เราเดินไปสายรถไฟนะคะ
คิดดูนะคิดดูนะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่มีเราวันนี้เจ๊จะหิ้วมายังไงหอบมายังไงอะไรประมาณนี้เนาะแบบสุดยอดมากๆ
ตามมานะคะเราไปขึ้นรถไฟกัน
ผมมือไปค่ะเอาเจ๊ไม่มีมือหนูมี
เอามือไหนไปบ้าง
บ๊ายบายค่ะสนุกสนุกมาก ที่สภาพนะหนึ่งสองปกติแกมีสามนะอันนี้คือพิเศษที่นางเอามาให้นะ
เนี่ยอันนี้มีมีสี่ใบอันนี้ก็คือก็คือจะมีอันนี้ก็คือจะสะพายอย่างนี้ข้างนึง
แล้วดูแกจะหิ้วสามอันวิ่งขึ้นรถไฟไอ้รถเมล์แล้วก็รถไฟ
เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ
คือ ไม่ไม่ใช่เจ้ที่ทำไม่ได้นะ
จะเป็นอย่างนี้เรื่องจริงค่ะ
เราไปต่อใช่ไหม
ค่ะขึ้นไปเลยค่ะรอรถไฟ ขึ้นรถไฟด้วยกันนะคะ
ถึงแล้ว โอ้ยกี่นาทีถึงคะ
อ่า ลงฮาร์ปลูกแค่ค่ะสิบนาที เจ็ดนาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงสถานีนะคะ ฮาร์ปลูกแค่
โอเค
จริงๆแล้วเจ๊ต้องนั่งคันนู้นนะคะตู้นู้น
ไม่เป็นไร
แต่เพื่อนๆมานั่งตู้นี้ได้ค่ะคือ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะเจ๊เจ๊นั่ง first class ได้ตลอด
คือเดี๋ยว คือจริงๆแล้วอ่ะ
แต่แต่ผู้ติดตาม
จริงๆแล้วคือเจ๊ต้องนั่งชั้นนี้
ผู้ติดตามต้องนั่ง second class นะคะ
คือเจ้
ไม่ค่ะไม่ไม่
แม่ค้า แม่ค้านั่งต้องนั่งชั้นหนึ่งนะแต่เราอะผู้ติดตามเรานั่งชั้นสองเจ้ก็เลยต้องมานั่งกับเราชั้นสอง
เพราะฉะนั้นเจ๊ก็เลยต้องลดตัวลงมานั่งกับพวกเรานะคะ
ใช่
โอ
โอเค
เหนื่อยไหม
เคค่ะเดี๋ยวรอกันนะคะ
หอบกันเลยทีเดียวสีสวยมากเลย
อันนี้ก็เพื่อนฝากมาค่ะ
อันนี้ให้เป็นของขวัญเหรอเจ้
อันนี้ของฝันค่ะให้ของฝันค่ะแต่ว่า
สีน้ำเงินสีแดงมีแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยเราเป็นน้ำใจคือเพื่อนอ่ะเขามาขายตลาดคริสต์มาสทุกปีนะคะแล้วปีนี้เขายกเลิกหมดแล้วเขาก็เลยมาขายแบบว่าขับแบบขาดทุนเราก็เลยซื้อเป็นน้ำใจให้น้องช่วยช่วยกัน
โอเค ตื่นเต้น ตื่นเต้น อันนึงเป็นของขวัญอีกอันนึงน้องซื้อแล้วกันเนาะเปิดบิลให้เจ้ดีกว่าเท่าไหร่คะเท่าไหร่อันนี้
แล้วแต่ขอบคุณโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณสิบห้าแฟรงค์ค่ะเจ๊เอาสีนี้ใช่ไหมสีน้ำเงิน
สิบห้า อันนี้ได้เป็นของขวัญอันนี้เจ้ให้นะโอ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เคนะเดี๋ยวจ่ายตังค์
เราจะลงรถไฟป้ายหน้านี้แล้วนะคะอีกหนึ่งนาทีนะคะ
โอเค ก็วิ่งอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องวิ่งค่ะไม่ต้องวิ่งชิวๆสบายๆค่ะอ่ะหนูจะออกก่อนพี่ออกก่อน
โอเค อ่ะเจ้ไปก่อนเจ้ไปก่อนค่ะ
ไปใส่เตียงเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะคะขึ้นลิฟต์ เอาลงป้ายนี้นะคะฮาร์ปลูเคนนะคะ
ฝั่งไหน
แบบนี้ทุกอาทิตย์ไหมเจ๊
นะ
แบบนี้ทุกอาทิตย์
ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันที่ค่ะเป็นอย่างนี้ เอาลงเลยค่ะเราลงแล้วนะคะเราจะไปต่อ รถเมล์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ตามมาค่ะนี่ระวังรถนะคะ
ต้องวิ่งให้ทันเจ้ใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนต่อรถเมล์ข้างบนนะคะ
เอาจริงๆนะ วิ่งตามเจไม่ทัน นางเร็วมากเลยอ่ะ
อ๋อสถานีนี้เราเคยมาเวลาเรามาซื้อไฟถาก
ใช่ก็ข้างล่างลงไปข้างล่างร้านไฟถังนี่ไง
ใช่อยู่ตรงนี้เองเออ
รอรถเมล์ตรงนี้นะคะอีกสามนาทีรถเมล์มา
รอรถเมล์อีกค่ะ
รถเมล์เจ็ดสิบสองค่ะ รถเมล์สายเจ็ดสิบสอง ลงแล้วนะคะ ใช่ค่ะ นะเราค่อยๆลงนะทางตรง
ตู้เครื่องดื่มนี้นะคะ มีคนพยายามที่จะทุบเพื่อที่จะขโมยของนะคะ แต่ว่ามันเป็นกระจกที่ค่อนข้างหนาก็เลยทำไม่ได้นะคะ สถานที่แรกที่เราจะไปส่งของกับเจ้นะคะ จะเป็นโรงเรียนสอนภาษา นั่นคือโรงเรียนช้างน้อยนั่นเองนะคะ ที่อยู่ในเมืองซูริก
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่ค่ะ
พอถึงปุ๊บนางก็ขายของทันทีนะคะไม่รอช้าใดๆทั้งสิ้น
ซาลาเปานี่ค่ะเหลือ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 กล่องเดียวซาลาเปาหมูแดงนะหมูแดงนะ คือแบบหมูสับหมดเลย
นางขายดีมากอะ
เดี๋ยวนะคะ
ที่ไม่เหลือหรือว่าที่เหลือ
ฮะ
พูดพยายามพูดให้ฉัน
อันนี้ที่เหลือค่ะที่เหลือจอง
พี่ปูน้องเอา
อันนี้เอาซาลาเปาหมูสับนะคะหนึ่งทีเดี๋ยวมีปลาร้าทอดนางปลาร้าทอดปลาร้าทอดกี่ถุง
แกเป็นคนดังขนาดนั้น
มีมีเยอะเอาเหมาหมดเลยเหรอหนูชอบใช่ไหมมันอร่อยใช่ไหมอร่อยมากอันนี้ปลาร้าทอดทรงเครื่องนะคะ
ดิฉันซื้อไปฉันก็ชอบจะได้นะทำไม
อาทิตย์ที่แล้วลองชิมไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
มีเยอะมาก
บอกว่าวันหลัง
เหมือนรู้ว่าหยิบมาหมดเลยอ่ะ
หน่อย
อันนี้ให้ให้ชิมชิมให้พี่เขาชิม อันนี้ให้ชิมแก้มไปกับแก้มนะคะ อาจจะได้เหม็นจะได้รู้ว่ากลิ่นดีไม่ดีสามห่อ
อ๋อเหรอเขามีคนเช่าเหรอ
แกง
เรียนตายมันเรียนเหม็น
ลืมถุง ลืมมาถุงหิ้วมาหรอเนี่ย
สี่คืออะไรเนี่ย
เอาตายแล้วเวรกรรมเลย โอเคค่ะ
นะ
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวเลยไอ้ยกเรายก
คือตอนนี้เราต้องปล่อยให้เจ้ทำหน้าที่ของเจ้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างคนจะเยอะแล้วก็มันเป็นช่วงโควิดเราก็จะแบบต้อง save ด้วยค่ะ
คนในห้องเนอะ
จำกัดคนเราก็เลยต้องแบบ
เราต้องออกไปก่อน
ค่ะ
บางคน
เป็นครั้งแรกที่น้องเขาอยากติดตามชีวิตพี่พี่ไม่ได้นั่นเลยคุณตาเจ๊ลืมเอาถุง
ถ้างั้นเราเราไปยืนข้างนอกกันก็ได้ถ้า
ไปยังไงเราออกไปข้างนอกก็ได้ค่ะไปไปเราย้ายไปถึงข้างนอก
คะย้ายมาข้างหน้าแล้วนะคะ เพราะว่า เขาจำกัดคน
ถุงหิ้วมาตายเลยลืมเลยอ่ะ
หนูไม่เอานะกล้อง ช่วงโควิดก็ทำอะไรลำบากหน่อย นี่นะคะกำลังส่งของ
ของเออมีปลาหมึกตัวเองมีปลาหมึกแห้งหยิบออกมาหยิบให้พี่หน่อย
มีมาดันมีมาดัน
เออป้ามี
นี่ค่ะ ได้ได้ ตั้งแผงแล้วนะคะ ตั้งแผง
ช่วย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 กันช่วยกัน
ตั้งแผงแล้วค่ะ ตลาดตลาดเปิดแล้วค่ะ
ปลาหมึกค่ะปลาหมึก
ปลาหมึกสิบสองนะไม่ใช่สิบสี่
ก็หนูหนูไปเอ
อะไรที่มาก่อนเนาะ
ใช่แต่แต่อันนี้ก็มาอย่างนี้
ตลาดเช้า ตลาดเช้า
พี่โยนะคะทำโปะไอขนมเปี๊ยะคนนี้ ก๋วยช่ายพี่แหววนะคะหน่อไม้อันนี้ อันนี้พี่สาวสวยกาแฟสีชมพูสีชมพูได้ไหมคะกระป๋องสีชมพูกาแฟขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาไปใช้ตรงไหนเนี่ยน่ะเด็กคะห่างสองเมตรนะคะดื่มได้ค่ะ
ต้อย
ห่างสองเมตร
ต้อยมันนะคะอันนี้ครูต้อยตัวเองค่ะ อันนี้ครูต้อยนะคะ
น้องมาเปิดร้านขายอะไรตรงนี้
เจ้าของเจ้าของร้านเจ้าของโรงเรียนนะคะเจ้าของโรงเรียนช้างน้อย
เปล่า
ลงอันนี้
ไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นชุดแค่แบบว่า
อันนี้น้องนาเป็นเจ้าของค่ะน้องนา อันนี้น้องนานะคะเจ้าของทำยูทูบให้หนู
เดี๋ยวขออนุญาต
เขาสัมภาษณ์อาจารย์ได้
อุ้ยน้องอย่ามาตอนนี้อย่าเพิ่งอัดนะ
ใช่ไหม
ไม่ได้
ยังไม่สวย
ยังไม่เดี๋ยววางของไปวางก่อนจะรับ
อ๋ออ๋อจะรับไหว้อ๋อจะรับไหว้ นึกว่าไม่ให้ขาย
ฉันขอไปทำธุระของฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะมา
ไม่เอาอย่างอื่นเหรอ
โอเคนะคะเด็กทั้งหลายรู้สึกเครียดระยะห่างสองเมตร พี่ภูมีอัพเดต
แล้วมันเราเราจะไม่ได้เจอแล้วมันไม่มีขายจริงแล้วมันอร่อยจริงๆใช่ไหม อันนี้ มันแล้วแต่คนชอบมันคือแบบฉากคือกินข้าวร้อนๆกับไข่ต้มคือที่ทำงานอะคืออย่างนี้ได้เลยอะ ใช่ เหมือนกันค่ะเพราะของมันใหม่ๆหมดเลยค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้ลูกค้าชอบมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนช้างน้อยใช่ไหมคะ โรงเรียนในซูริกนะคะ ซึ่งเจ้เราตามติดเจ้มาตอนนี้คือเรานั่งรถมาสามต่อเนาะรถเมล์สองแล้วก็รถไฟหนึ่งเพื่อที่จะมาโรงเรียนที่นี่แล้วก็เด็กๆทุกๆคนอยู่ตรงนี้กันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบเราจะเห็นว่ามีคนไทยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะแล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเด็กๆหรือว่าคนโตเนาะตอนนี้คือเราไม่สามารถไปถ่ายแบบให้หมดทุกคนได้เราก็เอาแค่รอบๆแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ตอนนี้เรามาเจอกับพี่คนไทยคนนึงนะคะ ที่อยู่ที่นี่เดี๋ยวเรามาถามดีกว่าว่าพี่เขาชื่ออะไร แล้วก็เราจะมาถามเกี่ยวกับเจ๊ปุ๊กว่าเจ๊ปุ๊กเป็นคนยังไงนะคะ พี่เขาไม่หลอกอยู่แล้วนะคะพี่สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแหววจ้ะ
พี่แหววนะคะ พี่แหววรู้จักเจ๊ปุ๊กได้ยังไงคะ
แล้วแล้วเสีย
ได้ไงวะ
เข้ามาในกลุ่มวัฒนธรรมไงพี่หน่อย
เออใช่ครั้งแรกที่นั่นก็มามีมีกลุ่มวัฒนธรรมไทยในซูริกค่ะ
เรามีกลุ่มวัฒนธรรมไทย
ก็เลยแบบว่านั่นกันมาตั้งแต่นั่นกันมาก็นางก็จะช่วยงานมาตลอด คือปุ๊กเนี่ยเขาจะคือช่วย
อืม
เขาจะไม่มีความว่าเหนื่อย
ไม่มี
ช่วยช่วยงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเก็บขยะล้างถ้วยล้างชาม คือผู้หญิงคนนี้สุดยอดจริง
ใช่ไหมคะ
อืม สากกระเบือยันเรือรบพูดง่าย
คือเอาง่ายๆเนาะถ้าเกิดว่าคนที่คิดว่าชีวิตที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย มันดูจะง่ายไปหมด แต่มันก็ไม่ได้ง่าย แล้วมันก็ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ อย่างเจ๊ปุ๊กเนี่ย
มันอยู่มันอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเรา
ใช่ไหมใช่ไหมคือแบบเห็นแล้วก็คือมีความสุขใช่ไหมคะ
ก็ก็คือเป็นน้องคนหนึ่งเลยแหละ
เออ
พอเห็นแล้วเราแบบว่า
ใกล้ๆหน่อย
มันไม่เหมือนใครแหละไอ้ยุไอ้ปุ๊กเนี่ยคืองานนางก็ทำเต็มร้อยอยู่แล้ว มันเอาแรงมาจากไหน
ใช่ใช่ไหม
เอาแรงมาจากไหนตื่นขึ้นมามันจะทำตรงอันนู้นอันนี้อีก คือบอกว่าเฮ้ยมึงพักผ่อนได้ไหมแต่นางอันนี้เอ่อเอ่อมี พูดยังไงล่ะ พลังงานเยอะ
พลังงานเยอะ
มันต้องใช้พลังงาน
พลังงานอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมต้องบ้าด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะต้องบ้าด้วยคือผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
บ้า เดือด
โทษค่ะโทษค่ะ
สัมภาษณ์เหรอ
บ้าเดือด
สัมภาษณ์เหรอเนี่ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ด้วยด้วยด้วย
แม่ค้าแม่ค้า
ด้วยด้วยด้วย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสีแบบนี้แก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องช่วยหนู
พี่เดี๋ยวนะคะตอนนี้เรามีมีพี่พี่มาเข้ามาด้วยนะคะ
ว่าถุงอ่ะถุงอ่ะพับเองนะ
เออ
ถุงแบบว่า
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
โย
พี่โยนะคะ พี่โยก็เป็นคนหนึ่งที่รู้จักกับเจ้เหมือนกันนะคะพี่มีอะไรจะเผาเจ้ไหมคะเผาเผาได้เลยค่ะมีอะไร
อันนี้อันนี้เป็นคนเจ้าของเจ้าของทำด้วยคนทำขนมเปี๊ยะ
อร่อยไหม
เก็บไว้เดี๋ยวคนอื่น
เดี๋ยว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 นะพูดก่อน
เอาเรื่องไอ้ปุ๊ก
ก่อนเดี๋ยว
เผาหนูก่อน
อันนี้นะนาได้กินแล้ว แล้วนาก็เจ้จะเอากลับบ้านแล้วนาด่าเจ้ว่าเอามาให้แล้วจะเอากลับทำไมจำได้ใช่ไหมแล้วนาไม่รู้ว่าเป็นของใครนาบอกอร่อยมาก
นี่แหละตัวจริง
แล้วทีนี้นี่คือเจ้าของนะคะ
เจ้าของขนมเปี๊ยะชัยยา
ถ้าใครอยากกินขนมเปี๊ยะที่อร่อยที่สุดในในสวิตเซอร์แลนด์
ในซูริก
ในซูริกติดต่อเจ๊ปุ๊กหรือว่า
พี่โย
พี่โยพี่โยมีเฟซไหมคะ
มีค่ะ แต่ส่วนมากจะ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 คุยว่า
ตามคุณคุณคุณคุกแล้วกัน
ก็ติดต่อกับเจ๊ปุ๊กนะคะ อ่ะพี่โยขาพี่โยมีอะไรเผาเจ้ไหมคะเอาให้ไหม้ไปเลยค่ะ
คุณน้องปุ๊กเหรอ
เอาให้ไหม้ไปเลย
เป็นอะไรที่แบบว่า high productive เหรอหรือว่า energy เยอะมาก
บ้าพลัง
เพราะเขาซื้อคอนโดร้อยล้านที่กรุงเทพใช่เขาก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า
ความลับเปิดเผยแล้วที่ทำทุกวันนี้
แบบวันเวลานี้มันผ่านไปรวดเร็วเลยไงทุกวันทุกวันนะเขาทำถูกต้อง
พี่พี่โยรู้จักเจ้มันมานานหรือยังคะ
นานมากเลยทางเฟซบุ๊กส่วนมากจะเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยก็เห็น
แต่พี่โยเป็นเพื่อนรักกับพี่
แต่อะไรก็คือแบบ positive นะ ใช้ได้
เราไม่เป็นคนที่ไม่คิดลบใช่ไหม
ใช่คิดบวกแน่นอน ถ้าคนขายของได้อย่างนี้มาแต่เช้าที่ของเยอะแยะขนาดนี้คือ energy เยอะมากแล้วก็ต้องคิดบวกเท่านั้นถึงทำได้ ถ้าคิดลบลืมไปเลยนะ
ใช่ไหมเอาเอาง่ายๆคือวันนี้นามารับเจ้ที่บ้านแล้วคือว่าปกติแกจะหิ้วคนเดียวใช่ไหมแต่วันนี้นาช่วยหิ้วด้วยคือนาบอกว่าแค่ขึ้นรถมาสามต่อแค่เนี้ยแบบมันทำให้นารู้สึกแบบว่า ทำมาได้ยังไงวะผู้หญิงคนนี้ทำได้ยังไง
มาก
แต่เช้าเลยนะแล้ววันหยุดนางนะ
ใช่ คือแบบ
สุดยอด
โอเคของก็อร่อยราคา
ก็หญิงเหล็กอะหญิงเหล็ก
อันนี้ก็อร่อยแล้วก็อันนี้ก็จะเอาไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปด้วยนะ ไม่มีไม่มีอะไรที่จะเผาเลยเหรอคะ
เผาเลย
ก็อยากจะเผานะ มีที่นึกไม่ออกนึกข้อสิข้อเสียข้อเสีย
เผาก็คือแบบว่าพักผ่อนมั่งดีกว่า นิดนิดๆไม่ไม่ใช่ทุกวันแบบว่า
ได้ยินไหมพักผ่อนบ้าง
กลัว กลัวกลัวจะไม่มีเวลาพักผ่อนอันนี้คือจะเผา
คือเอาจริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาก็เดี๋ยวมันก็
เอาจริงๆนะคือตั้งแต่ได้ได้ตั้งแต่ที่ไปพูดคุยกับคนที่รู้จักเจ้มา ไม่มีใครที่จะบอกว่าเจ้เป็นผู้หญิงที่ไม่น่ารักเลย แล้วทุกคนก็จะบอกว่าเจ้เป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็ทุกคนจะห่วงแกว่าอยากให้แกพักบ้าง
อืมใช่
ก็คือมีสองมือสองขา เหมือนกันทุกคนอย่าทำให้เยอะกว่าคนอื่น มากเกินไป เดี๋ยวมันจะเกิดอาการช็อก
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำเขาอาจจะไม่สบาย
ไม่มีครั้งไหนที่เวลาส่งของหรือว่าไปหาใครที่เจ๊จะหน้าบูดหน้าบึ้งทุกครั้งที่จะไปก็คือจะมีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ผู้คนรอบข้างที่เห็นก็จะมีความสุขไปด้วย ดังนั้นหลาย ๆ คนก็คงแบบว่า อยากได้แรงบันดาลใจหรือว่าอยากได้สิ่งดีๆ จากผู้หญิงคนนี้ ซึ่งวันนี้เราก็มาตามติดชีวิตของนางนะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ อันนี้คือสถานที่แรก เดี๋ยวจะมีสถานที่ต่อไปนะคะ ขอบคุณพี่แหววกับพี่โยนะคะ
ค่ะ เฮง
เอากลับแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ๊ปุ๊กกันนะคะ อย่างพี่จูนพี่จูนจะต้องรู้เจ๊ปุ๊กแน่ๆเลยว่าเจ๊ปุ๊กเป็นคนยังไง เอาทั้งเอาข้อเสียด้วยนะไม่ต้องเอาข้อดีอย่างเดียวค่ะ เอาข้อเสียด้วยอ่ะ
ข้อเสียนะ
ใส่เลยค่ะพี่
เอาจริงไหม
เอาจริงๆเลย
เป็นคนเหี้ย
คุณมึงต้องบอกข้อเสียเวลามันมันเมาแล้วมันรั่ว
รู้รู้มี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 คนเสริมมีคนเสริม
มีไม่ใช่ว่าพูดคนเดียวอีพี่ปุ๊กเป็นเราโคตรเหี้ยเหี้ยอะไรรู้ไหมเหี้ยแบบเฮ้ยวิ่งนู่นนี่
ดังๆค่ะดัง
เฮ้ยวิ่งวิ่งอะไรบ้างอีป้ามันขายอะไรบ้างเนี่ยคืองานตัวเองก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆ ใช่
แล้วครอบครัวตัวเองก็ไม่เคยบกพร่องและอีป้า
ใช่
อันนั้นเขาไม่เรียกว่าเฮียแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร เอาใหม่เอาใหม่
ยิ่งกว่าวัวมันเฮ้ยมันยิ่งกว่าวัวยิ่งกว่าควายไม่รู้จะพูดอะไร
คือเขาไม่มีตัวจะพูดใช่ไหม
มันมันมัน
มันอะยิ่ง
หาหาสรรพนามมาแทนตัวนางไม่ได้
ทำงานเหมือนคนเป็นหนี้ร้อยล้านทำงานเหมือนคนเป็นหนี้ร้อยล้าน
ถามหน่อยดิอีป้า มึงเป็นหนี้กี่ร้อยล้านวะ คือแบบเฮ้ยมึงทำงานอะไรอ่ะ
ผู้หญิงเหล็กผู้หญิงเหล็ก
แบบ แกเยอะ
หญิงเหล็ก
ตาม
เยอะมากเอาจริงนะอีป้าเราอ่ะแม่งใจดีใจแกนะเกินร้อยรักใครให้ใจไปหมด
ตาม
นางน่ารัก
แกเป็นคนที่นิสัยแบบว่านิสัยดีมาก คือเอาง่ายๆนะ ในสวิตเซอร์แลนด์ใครบ้างไม่รู้จักอีป้าปุ๊กเรา
ใช่ไหมทุกคนจะพูดแบบนี้หมด
อีป้ารู้รู้จักทั่วสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่ทั่วสวิตเอายุโรปเลย
อืม
เอาทวีปยุโรปอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็จะรู้จักเจ
รู้จักเจหมดเลย ทั้งสายบุญเอ่ยสายขายของเอ่ยสายโฆษณาสายทุกอย่างคือนางมาหมด
เอาง่ายๆคือนางเป็นตั้งแต่แม่ค้าสาวโรงงานแม่ค้าเจ้าแม่อีเวนต์เจ้าแม่ organize แล้วก็นักร้องดาราดัง ๆ ที่มาแสดงที่ที่นี่ ส่วนแล้วก็คือต้องผ่านมือนางมาทั้งหมด
ต้องผ่านอีป้าเรา
มามา
มาถามหน่อยอีป้า
มา
ป้าเป็นคนเหี้ย
มาดูค่ะ มาดูมาดูว่าว่า
นี่เอามีใครบ้างไม่รู้จักหน้านาง หนังหน้านางคือแบบว่าโลโก้ เอาบอกง่ายๆเลยคือโลโก้โลโก้เจ้าแม่อะไรบ้าง
อันนี้ขาวออน
เจ้าแม่ตลาดนัด
ตลาดนัด
อ่าเจ้าแม่คอนเสิร์ต
แต่ ตัวคอนตัวคอนเสิร์ต
ต้องให้มันเมา
เออเจ้าแม่คอนเสิร์ตอย่าอย่ามาคุยเรื่องเมาไอ้นั้นเราจะไม่รู้จักกัน
มึง
ถ้าเวลานางเมานะเราจะไม่รู้จัก
คนละอย่างคนละคนคนละคน
นางจะเปลี่ยนจากจากหน้ามือเป็น
หลังมือใช่ไหม
อันนั้นอันนั้น
แต่ก็เมาน่ารักก็เมาน่ารักแล้วทำงานได้ไหมก็ยังทำงานได้ก็ยังทำงานได้ก็ยังทำงาน
ไปที่ไหน
ก็ยังได้
จะยกให้นางเป็นปูเขาเรียกว่า
ไม่ใช่ปูชนีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แก่ขนาดนั้น
เอาเป็นหญิงแกร่ง
หญิงเหล็ก
หญิงเก่งใจแกร่งหญิงแกร่งใจ
มันยิ่งกว่าหญิงแกร่ง
เหล็ก
อ่ะ
หญิงเหล็ก
ป้าเอาแรงมาจากไหนนะอีมึงก็ไม่เคยผอมเลยนะดูวิ่งซะขนาดนั้นแล้วยังไม่ผอม
ว่าไปมันผอมลงนะเว้ย
ใช่
ปีนี้มันผอมลงนะเมื่อก่อนมันอ้วนกว่านี้
นะเห็นไหมมีคน confirm
ทุกคนเหมือนเหมือนเหมือนเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะคะ
เหมือน
เวลาเจ๊มา
แล้วอะชมรมนี้
มันรักมันรักกันจนคำมันเกินคำว่าไม่รู้จะพูดว่าอะไร
น้ำตาจะไหล
ใช่เอาจริงๆด่าก็ได้
รักกันกอดกันหน่อย
กอดจริงๆแล้วก็จริงๆ
ก็กลุ่มว่ารู้สึกแบบว่าวันนี้มาแล้วคุ้มมากเลยนะ ได้ความรู้ได้ตามติดชีวิตเจเจซึ่งเป็นที่รักของน้องมากๆเลย แล้วก็
สุดยอด
ขอบคุณพี่ๆ
ผู้หญิงเหล็กอ่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่
บอกไม่ไม่ไม่มีคำไหนที่จะเรียกนางได้แล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็
คนเหี้ย
เปิดกล้องไหนครับหนึ่งสองสาม
ตอนมาไม่เยอะขนาดนี้
เอาตัวเอง ไปสถานีสองต่อ ไป
มาค่ะมาตามชีวิตมาไม่จบนะคะ ไม่จบแล้วอีกกี่ที่คะ แล้วอีกสี่ที่นะคะ กี่รถรถต่อกี่ต่อคะ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาว่า
สัมภาษณ์แก้วอันนี้แก้ว
อันนี้โอเคอันนี้น้อง
ได้เลยค่ะเป็นน้องมาแน่ๆคนอายุเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด
เนาะอันนี้อันนี้ก็ครูอีกหนึ่งคนของโรงเรียนช้างน้อยนะคะเมื่อกี้นี่เขาไปธุระมากลับมาไม่ทันแต่มีเพื่อนรอ
บอกเล่าหน่อยสิว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง ดังๆค่ะดังๆ
พี่ปุ๊กเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็มีน้ำใจกับทุกคน แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ขยันขันแข็ง แล้วก็ติดต่อต้องพูดต่อไปเรื่อยๆ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยค่ะต่อเลย
แล้วก็คือ
เอาเอาข้อเสียมันก็เลยนะ
เป็นคนที่คนไทยส่วนใหญ่ในซูริกจะรู้จักกันดีค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ทุกคนรู้จักพี่ปุ๊กก็คือถือว่ามีการลงทะเบียนจากกงสุลเรียบร้อยแล้วนะคะรู้จัก
ถือว่ามาถึงสวิส
ถูกต้อง
แน่นอน
ใช่ค่ะถือว่ามีการอาศัยอยู่ที่นี่ถ้าคนที่ไม่รู้จักคือมาเที่ยวถ้าอยู่อาศัยที่นี่ถูกต้องถ้าอาศัยอยู่ที่นี่ต้องรู้จักนะนะคะ
มีข้อเสียบ้างไหมคะ
ข้อเสียยังไม่
เอาให้สุด
นางเป็นคนใจดีอะค่ะ บางครั้งนางจะเหนื่อย เพราะว่าคือเหนื่อยของนางเองอะค่ะ ข้อเสียก็จะส่งผลกระทบต่อตัวเองเนาะไม่ได้ส่งผลกระทบ
นี่คือข้อเสีย
คือยุวกชาติและเนตรนารี หัวหน้าถือถือป้ายมาที่แท้จริงอะค่ะเป็นหัวหน้ากลุ่ม ในเรื่องกิจกรรมอะค่ะนางช่วยตลอดเนาะ
มาถุงนึงถุง
อ่ะอ่ะขายได้อีกนะคะ ขายได้อีกค่ะ
เอากับนางสินางขายได้ทุกที่ทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ จะพูดยากนะ พูดยากจริงๆกับผู้หญิงคนนี้ มีอะไรที่นางทำไม่ได้
มีอะไรก็ขายได้นะคะ
ของเขาดีจริงๆนะคะ
นี่ฟรี coffee นะคะพี่คิดฟรี coffee
เออพี่คิด
พี่คิดดีใจแย่เลย
ไปด้วยรอยยิ้มนะพี่คิดนะ โอเค บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คนนี้เนี่ยเจ้าของนี่แหละ
ไอ้นั่น
ของแห้งของเขาทั้งนั้นนะคะ
ของแห้ง
ของเขาทั้งนั้น
ถ้าอยากได้ของจะส่งให้ญาติที่เมืองไทย
ของเขา คนนี้คนนี้
บอกได้เลยแล้วก็นาจะมีประกันสินค้าของอะไรเนี่ยมันมาเข้าเรื่องธุรกิจ
ไม่ไม่ไม่มันมันได้หมดมันได้หมดมันได้หมด
มันนารับประกันสินค้า
ไม่คือมัน
ทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตามกลับไปถ้ามือไปถึงมือที่บ้านแล้ว ถ้าของไม่สดตีกลับทันทีแล้วนาก็ส่งของใหม่ให้ ถ้าไม่เอาของใหม่ก็นาก็
อุปกรณ์ของนางนั่นนี่
ทุกอย่าง
ทำกับนางอ่ะ
ทุกอย่าง
ก็ของแห้งที่เอามาขายของนางไงโอโฟนตั้งแต่ที่เอามาน่ะของเขาปลาหมึกปลาหมึกอะไรของเขาหมด
ในที่สุดก็เข้ามาใน
ใช่ไหม
ธุรกิจส่วนตัวขอบคุณมากนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีเช่นกัน
ทีนี้เราฝากเนื้อฝากตัวแล้วเนาะทีนี้
ไม่รู้จักเขามานานแล้วแต่เราแต่เราไม่ได้สนิทไม่เขามาเขามาช่วยงานแบบว่าคือถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เดินขบวนขบวนอะไรแต่ลูกสาวเราเดินขบวนตอนถือป้ายนางแสดงว่านาง
ปีแรกสองพัน
ไม่
ที่ที่มีแบบรดน้ำด้วยค่ะรดน้ำ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นอ่ะเขายังเขาเขายัง
อันนั้นมาปีแรกมาปีแรกมาครั้งแรก
เคยเห็นหน้าเขาอยู่ไง
ครั้งแรก
เราก็ยังมองคุ้นหน้าเขาอยู่
ใช่ไม่ก่อนไม่เคยได้มานี่มาครั้งแรกหนูก็จะพาเขามาไงครั้งแรกนะ
ก็ก็เหมือนในคลิปต่อไปเราก็จะไปไปเจอใครดี
อาจจะเป็นเจ้านางหนุ่ยไหมอ่ะ
เฮ้ยนางหนุ่ยโอ้ยเอาเลยเอา
เราจองจองต้องจองคิวพี่หนุ่ยไว้ก่อน
ถ้าไปไปหาบ้าน
ถ้าพี่พาอีหนุ่ยนะอย่าลืมมานี่นะ
ตอนนี้ตอนนี้
ต้องบอกว่าถ้าโทรหาพี่หนุ่ยต้องมานี่ด้วยเดี๋ยวจะแชร์มัน
บ้าน
มีเรื่องแชร์เยอะเลย
มันไทยจริงๆ
มีเรื่องแชร์
บ้านเราคือถ้าไปถึงตรงนั้นเรารู้แล้วว่าจุดชัดจุด
อีป้า
วัฒนธรรมไทย
ไปบ้าน
ใช่คือแบบว่า
โควิดไงแฟนมันช่วงนี้
ใช่เขาก็ต้องกลัวมันธรรมดา
อะไรนะนี่เป็นวิยดา
วิยดา
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีตอนต่อๆไปอีก สาม ตอนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ